สวัสดีครับคุณผู้ชมใครๆก็เข้าครัวกลับมาพร้อมกับผมโป้งนะครับวันนี้ผมยังคงอยู่ในเมนูไมโครเวฟนะครับวันนี้เราจะเตรียมจานหลักกันนะครับเป็นจานหลักที่ผมจะแต่งออกมาให้ แขกของคุณที่มาทานอาหารจานนี้เนี่ยไม่เชื่อเลยแหละว่ามาจากไมโครเวฟนะฮะเราจะเอาให้มันหรูเลิศไปเลยนะครับผม จะเรียกมันว่าอกไก่ฮิชิกินะครับผมโอเคอาจจะไม่คุ้นกับชื่อฮิชิกิเดี๋ยวเรามาอธิบายกันทีหลังแต่ก่อนอื่นมาดูส่วนผสมกันก่อนเลยครับ โอเคครับคุณผู้ชมอย่างแรกนะครับผมมีอกไก่นะครับ1ชิ้นนะครับเลือกที่สดและสะอาดนะฮะคุณผู้ชมเวลาเอามาปรุงอาหารมันจะได้นอกจากความอร่อยแล้วเนี่ยยังได้สุขภาพที่ดีด้วยนะครับผมมีผักสลัดนะฮะอันนี้เป็นไมโครสลัดนะฮะก็หาซื้อได้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปนี่เราจะเสิร์ฟคู่กันนะครับผมมีพาสลีย์สับนะครับมีเนยนะครับเนยเดี๋ยวเราเอามาละลายแล้วก็เป็นส่วนผสมของซอสและเจ้านี่ครับตัวสำคัญที่ผมบอกไปแล้วนะครับฮิชิกินะครับแต่ว่ามันคืออะไรเป็นมายังไงเดี๋ยวผมมาอธิบายให้ฟังโอเคมาเริ่มกันเลย โอเคครับคุณผู้ชมมาดูกันนะครับผมจะเริ่มอธิบายจากเจ้าฮิชิกินี่ก่อนนะครับฮิชิกิจริงๆแล้วคือสาหร่ายนะครับต้มสุกนะครับแล้วเขาก็จะปรุงผสมกับ ถั่วเหลืองนะครับแครอทแล้วก็มี ฟองเต้าหู้นิดหน่อยนะครับรสชาติจะอมหวานหอมนะครับซึ่งส่วนตัวแล้วผมชอบมากนะครับมันจะเข้ากันได้ดีกับเนยมากเวลาคุณผู้ชมผัดเนยนี่คือจานปกติถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมตั้งไฟใช้กระทะนะผัดเนยฮิชิกิรวมกันนะครับแล้วก็เอามาราดกับเนื้ออะไรก็ได้หรือว่าจะผัดกับ พาสต้าก็อร่อยนะครับอาจจะไม่คุ้นกันเท่าไหร่นะครับจริงๆแล้วมันก็หาซื้อไม่ง่ายเท่าไหร่ด้วยนะครับก็ถ้าจะหาซื้อตัวนี้เนี่ยไปได้ตามวิลล่ามาร์เก็ตนะครับก็จะมีแต่ว่าบางสาขาก็อาจจะไม่มีดังนั้นก็ถามคนขายนะครับว่า ที่ไหนซื้อได้บ้างส่วนใหญ่จะเป็นสาขาทองหล่อหรือว่าจริงๆแล้วซูเปอร์มาร์เก็ต ญี่ปุ่นนะครับจะมีพวก UFM ก็มีเหมือนกันนะครับผมโอเคเรามาเริ่ม กันเลยทีนี้ผมจะมาจัดการกับเจ้าไก่ของผมก่อนนะครับคุณผู้ชมอกไก่เนี่ยมันมี2วิธีถ้าคุณผู้ชมจะเอาไปปรุงสุกโดยไมโครเวฟนะครับ ก่อนหน้านี้ผมกรีดแผ่ออกนะครับมันก็ทำให้บางลงเข้าไมโครเวฟมันก็สุกง่ายแต่อันนี้เราจะไม่แผ่เราจะให้มันเป็นชิ้นอึมๆแต่ว่าเรากลัวมันไม่สุกดังนั้นทำยังไงผมเตรียมไม้เสียบลูกชิ้นคุณผู้ชมจิ้มไปเลยครับจิ้มให้ทะลุจิ้มแบบเมามันไปเลย นะครับมันจะทำให้สุกง่ายขึ้น นะครับ นี่ครับพรุนครับพรุน โอเค ประมาณนี้ พรุนทีนี้เริ่มปรุงครับผมจะปรุงด้วยเกลือ นะครับสองด้าน เกลือครับพริกไทยครับ นี่ โอเค เกลือพริกไทยน้ำมันมะกอกนะครับเราจะ ถ่ายใส่ภาชนะเพราะเจ้านี้มันเข้าไมโครเวฟไม่ได้นะเดี๋ยวระเบิด ลงไป นะครับแล้วก็ลงน้ำมันมะกอกน้ำมันมะกอกของเรา อันนี้เราโชว์ทั้งขวดฮะเพราะมันไม่มีเมืองไทยนี่ไฮโซ โอเค ไม่ต้องเยอะมากครับคลุกเคล้าพอให้เขาชุ่มชื้นนะครับหลังจากนั้นผมจะแรป แล้วเอาเข้า ไมโครเวฟนะครับผมจะใช้ประมาณสัก2 นาทีครึ่งก่อนนะครับถึง3 นาที2 นาทีครึ่งแล้วหลังจากนั้น มันคงยังไม่สุกดีหรอกเอาออกมาดูเช็คสภาพแล้วเราก็เข้าใหม่อีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมขอแรปก่อนนะครับ โอเคแรปเสร็จเรียบร้อยแล้วคุณผู้ชมผมจะโยนเข้าเตาอบประมาณ2 นาทีครึ่งถึง3 นาทีก่อนนะครับ จัดไป จริงๆเพราะมันเป็นเนื้อไก่ ก็ ต้องประมาณนั้น โอเค2 2 4 5แล้วกัน โอเคคุณผู้ชม ระหว่างเรารอไก่นะครับเราจะมาทำซอสกันเนยนะครับเราเอาไปละลายในไมโครเวฟมาแล้วเราจะใช้เป็นเนยละลายนี่ผมปิดฝาแล้วก็ wrap film แล้วก็เอาไปเวฟมาทีนี้ ผมจะ เริ่มจากเจ้าฮิชิกิ เรากำลังทำซอสกันนะครับคุณผู้ชมตักฮิชิกิลงไป น้ำมันด้วย อร่อย นะครับ แล้วผมก็ลงเนยละลายลงไปเลย คนให้เข้ากัน ง่ายมากคุณผู้ชมเห็นไหม ลงไปอีก ข้างในไมโครเวฟมันกำลังต่อสู้กันน่าดูโอเคครับทีนี้คุณผู้ชมก็ชิมรสนะครับรสมันจะหอมๆมันๆนี่คนให้มันข้นขึ้นมา ทำเป็นซอส โอ้โหคุณผู้ชมอร่อยมาก แหลมเลย ผมใช้เกลือตัดนิดนึงเพิ่มรสชาติ นะครับเกลือเนี่ยมันไม่ใช่แค่ให้ความเค็มคุณผู้ชม เขาจะดึงรสชาติธรรมชาติของเขาออกมานั่นคือในปริมาณที่ พอเหมาะนะครับแต่ถ้าเยอะเกินไปยังไงก็เค็มเค็มปวดไตอ่ะ โอเคคุณผู้ชมซอสได้แล้วประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไก่ได้ปุ๊บเราเอามาประกอบกันแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไง โอเคคุณผู้ชม2นาทีกับอีก45วิและไก่ของผมก็ออกมาเป็นอย่างนี้นะครับสุกกำลังดีข้างในไม่แข็งจนเกินไป นะครับและที่สำคัญก็คือไอ้รูที่เราจิ้มเนี่ยด้วยความร้อนมันก็ทำให้ สมานแผลเข้าไปแล้วแต่ก่อนที่แผลจะสมานเราได้น้ำสต๊อกไก่ออกมาที่มีรสชาติกลมกล่อมอร่อยมากผมจะบอกคุณผู้ชมว่า เราจะไม่เหลือไว้นะครับ เจ้าสต๊อกไก่เดี๋ยวก่อนผมเอาไก่แยกออกมาบนเขียงก่อนนะ นี่ให้คุณผู้ชมดูไก่นะครับไก่อบของเราเนี่ยน้ำสต๊อกเนี่ย กลมกล่อมมากเป็นรสของไก่ออกมานะครับเรารวมไปกับซอส รวมไปกับซอสเลยคุณผู้ชม จัดไป นะครับ โอเค ก็คนให้เข้ากันไปเลย นะในซอสฮิชิกิของเรามีทั้งเนยละลายมีทั้งน้ำสต๊อกไก่ ว้าว อร่อยครับกลมกล่อม เข้ากันได้ดี ผมเจตนาพักไก่ไว้แป๊บหนึ่งนะชวนคุณผู้ชมคุย โอเค อันนี้เราทำแบบบางๆนะครับเพราะว่าในความที่เราไม่ได้ตั้งไฟเคี่ยวนะครับเราใช้ไมโครเวฟแล้วเราก็ทำให้มันเป็นอาหาร ที่ ดูดีด้วยกำลังอุปกรณ์จะอำนวยนะครับโอเคทีนี้คุณผู้ชมไก่ผมเนี่ยต้องการให้ได้สีนิดนึงนะครับก็จริงๆแค่นี้มันใช้ได้แล้วแต่ผมอยากให้ได้สีถ้าคุณผู้ชมมีกระทะก็เซียบนกระทะก็ได้แต่ว่าผมขี้โกงนะครับก็ <laughs> ผมบอกแล้วว่าผมขี้โกง <laughs> ผมมีทอชผมก็พ่นเลยครับเอาสี พ่นลงไปเลยให้ได้สี นะครับ ไฟแรงๆนี่เอาให้สีเปลี่ยนเลย นะครับเอาให้พอสวยๆนะครับโอ้ยเขียงจะไหม้ไหมเนี่ย <laughs> โอเค กำลังสวยเลยนะครับแล้วเดี๋ยวเราหั่นลงจานเดี๋ยวผมหาจานแป๊บหนึ่งคุณผู้ชม โอเค ได้จานแล้ว นะครับจานของผมผมจัดสลัดลงไปเลย สุ่มๆขึ้นมา นี่คุณผู้ชมดู สุ่มๆขึ้นมา โอนหลบไปก่อน นะครับ ทีนี้ ไก่เรามาหั่นให้มันเป็นชิ้นสวยงามกำลังน่ารับประทานดีกว่า อุ้ยร้อนเว้ย หาตัวช่วยมัน นี่โอ้โหเล็กน่ารักมาก ชวิงนะครับ นี่ เราเอาหัวเอาหางออกนี่ present ให้ไฮโซ จะเอา ฮิจิกิ ปูลงไปก่อนชั้นหนึ่ง เดี๋ยวโทษที ผม <laughs> ดันไปทำนอกกล้องคุณผู้ชมขอโทษ โอเค ฮิจิกิปูลงไปก่อน เป็น base นะฮะเป็น base ของมัน เกิดจะนี่ ลงไปเลยโอ้ยเบี้ยว ว้าว นี่ แบบนี้นะครับหลังจากนั้นผมก็ ฮิจิกิฮอปไปข้างบนอีกทีนึง ประมาณนี้ผมแอบชิมนะ Chicken Hijiki แนะนำเลยคุณผู้ชมลองทำดูทำง่ายมากนะครับอ่ะตกแต่ง แดงนิดนึง เขียวๆหน่อยนึง ลงบนไก่ นะครับแล้วก็อ๋อ สำหรับเจ้า ผักสลัดของผม มีบอลซามิโก้ที่ reduce ไว้แล้ว balsamic reduction นะครับก็อันนี้หาซื้อได้ในซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปเลย โอเค เสร็จเรียบร้อย คุณผู้ชมอย่าบอกใครนะเราทำจากไมโครเวฟ